สวัสดีครับ วันนี้มีรถมาใหม่อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น KUBOTA L3001 นะครับ ตัวนี้เป็นเก่าคนไทยใช้แล้วนะครับ นี่ตัวนี้เป็น 3001 นะครับ นี่สีเดิมๆเลยครับ สีเดิมเขาออกจากร้านมาเขาทำสีนี้มาครับ ตัวนี้เป็นรถมือเดียวเลยครับผม รถมือเดียว ไฟเลี้ยวครบ กระจกครบนะครับ ไฟติดทุกจุดนะครับ นี่ให้ดูสภาพรวมๆครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 4 สูบ 30 แรงม้านะครับ นี่ดูยางหน้าครับ ยางหน้ายังดีๆนะครับ ยางหลังนี่ดอกเต็มเลยครับ ยางหลังนี่ใช้อีกนานเลยครับ 4-5 ปีครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพรวมๆก่อนอ่ะดูสภาพรวมๆรอบๆคันก่อนครับ รวมๆรอบๆคันนะครับ นี่ท้ายใหญ่ๆครับ ยางเต็ม นี่ครับ ไฟเลี้ยวครบนะครับ ไฟเลี้ยวครบ เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ4สูบ นี่ครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวติดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาพามาดูชม ไฟหน้าปัดอะไรขึ้นครบหมดนะครับ นี่ไฟขึ้นครบหมด อันนี้ยังต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราเหยียบคลัตช์แล้วก็บิดกุญแจติดเลยนะครับแล้วเนี่ย นี่ครับ ติดง่ายมากครับ ติดง่ายมาก แล้วก็ระบบเกียร์นะครับ คันนี้ผมทำเกียร์วิ่งเร็วไปแล้วนะครับ ผมทำเกียร์วิ่งหลังถนนให้เร็วแล้วนะระบบเกียร์ก็จะมีเดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง1เกียร์นะครับผมแล้วก็มี low high นี่ครับนี่ครับ slow อย่างนี้ครับนี่คันนี้ทำเกียร์วิ่งเร็วไว้แล้วนะครับผมเกียร์เดิมก็ใช้งานได้ปกตินะครับนี่เดี๋ยวเปิดดูไฟเลี้ยวก่อนดูพวกไฟเลี้ยวนะครับ นี่ไฟเลี้ยวนะครับ ติดใช้งานปกตินะครับ ไฟเลี้ยวข้างนี้ข้างนี้นี่ครับติดใช้งานได้ปกตินะครับ ติดใช้งานได้ปกติเลยนี่นุ่มๆอย่างนี้เลย เครื่องดีไม่มีไอระบายเลยครับผมเครื่องดีไม่มีไอระบายแล้วเปิดให้ดูครับตัวลงตัวล็อกอยู่ครบหมดเลยนี่นะครับพามาชมชมเครื่องนี่ครับนี่เป็นไงครับ เครื่องสภาพอย่างก็เก่าญี่ปุ่นเลยครับรถน้องๆเก่าญี่ปุ่นเลยครับคันนี้นี่ครับ ระบบน้ำก็ปกตินะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเพราะรถคันนี้ผมใช้อยู่ครับนี่ครับปกติระบบน้ำปกติหมดนะครับนี่ระบบไฟนงไฟหน้าติดครบนะครับ ไฟหน้าติดครบนะเปิดไฟหน้าครับนี่ครับ ระบบไฟเปิดตรงนี้นะครับ ไฟหน้าติดครบอ้าวเหรอเดี๋ยวนี่ครับ ไฟหน้านี้เปลี่ยนเป็น LED ให้แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น LED ให้แล้วนะครับ เวทหน้าอะไรมีครบเดิมๆเลยครับผมเดิมๆดูไฟส่องสว่างท้ายนะครับ ไฟส่องสว่างท้ายก็ใช้งานได้ปกติครับ ติดนะครับ ครบหมดระบบไฮดรอลิกนี่ปกติเลยครับเพราะรถใช้อยู่ครับนี่ปกติเลยนะครับผมรถใช้อยู่ครับ นี่ขึ้นลง พอรถคันนี้ใช้อัดฟางอยู่นะครับ ผมใช้เอง นะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูนะครับ ผมมีเกียร์ธรรมดาแล้วก็มีเกียร์เร็วคันนี้ทำเกียร์เร็วแล้วครับเดี๋ยวจะวิ่งให้ดูนะครับ อ่ะ วิ่งเกียร์เร็วก่อนนะวิ่งเกียร์เร็ว
อันนี้เกียร์เร็วนะคะ อันนี้ชมเกียร์เร็ว
นี่ธรรมดาเกียร์ธรรมดา
เอาเกียร์ธรรมดาก่อนอันนี้เกียร์ธรรมดา ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดีไม่มีหอน
เครื่องเกียร์ดี ไม่มีหอน
โอเค จะวิ่งไว
ต่อไปเกียร์ไวนะคะ
วิ่งเป็นเกียร์เร็ว
เกียร์เร็ว
ประมาณนี้เลยครับผม เกียร์เร็วครับ ตอนนี้เราทำเกียร์ทำอะไรให้ครบแล้วครับ วิ่งทางไกลๆก็วิ่งได้สบายเลยครับผมระยะทาง 10 โล 20 โล 30 โลวิ่งได้สบายเลยครับ คันนี้รถใช้งานมาผ่านแล้วครับผม ก็สนใจมาดูรถได้ที่บ้านเขาสามยอดนะครับอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับคันนี้เปิดไว้ที่ 75,000 บาทครับ 75,000 บาทครับ ก็สนใจก็ลองมาดูมาชมได้นะครับผมลองเข้ามาดูลองมาขับได้ครับ แต่คันนี้ดีแน่นอนครับผมเครื่องเกียร์ไทยสภาพน้องๆเก่าญี่ปุ่นเลยครับคันนี้ ก็ฝากติดตามร้านเล็กๆนะครับผมโชติรถรถไถมือสองครับ สวัสดีครับ